สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training นะครับการเรียนรู้พื้นฐานการใช้งานโปรแกรม 3D Max นะครับ สำหรับขั้นตอนนี้ครับก็จะเป็นการเรียนรู้ถึงการสร้างวัตถุนะครับที่ เป็นวัตถุพื้นฐานของตัว 3ds Max นะครับที่เตรียมมาให้เราใช้งานนะครับซึ่งการสร้างวัตถุก็จะ ทำการเรียนรู้ต่อจากในเรื่องของ Standard Primitive นะครับที่เราได้มีการเรียนรู้ในกลุ่มของการสร้างวัตถุในลักษณะของ Standard Primitive Extend Primitive นะครับในขั้นตอนนี้ครับเราจะทำการเรียนรู้วัตถุนะครับทั้งหมด 4 กลุ่มด้วยกันก็คือในส่วนของการสร้างประตูนะครับซึ่งเป็น วัตถุใน งานสถาปัตยกรรมนะครับ ซึ่งจะอยู่ในกลุ่มของ Door นั่นเองนะครับ ครับเมื่อเราเข้าไปในกลุ่มของการ Create Geometry นะครับและเลือกในส่วนของ Door นะครับ Door ก็จะมีวัตถุพื้นฐานหรือว่า Object Type ให้เราใช้งานอยู่ 3 ตัวนะครับผมจะเข้าไปขยายมุมมองการทำงานใน Perspective View นะครับ Object Type ตัวแรกที่อยู่ภายในกลุ่มของ Door ก็จะเป็น Pivot นะครับเราลองมาดูลักษณะหน้าตาของเจ้าตัว Pivot นะครับ ทำการลาก Pivot ลงไปในซีนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของวัตถุสถาปัตยกรรมในลักษณะของประตูนั่นเองนะครับซึ่ง Object Type ของประตูพื้นฐานที่ตัว 3D Max เตรียมให้เราใช้งานก็จะมี Pivot นะครับ มี Bifold นะครับ มี Sliding นะครับ ลักษณะของ Bifold ก็จะเป็นประตูนะครับที่เป็น ประตูแบบ 2 บานนะครับ Pivot ก็จะเป็นประตูบานเดียวนะครับและในส่วนของ Object Type Sliding นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะรูปร่างหน้าตาของวัตถุที่อยู่ในกลุ่มของการ Create Geometry Door ออกมานะครับก็จะมีวัตถุ พื้นฐานให้เราใช้งานอยู่ 3 อย่างนะครับเราก็ทดลองลากเมาส์ไป ภายในซีนของ Perspective View แล้วก็ดูรูปร่างหน้าตาวัตถุพื้นฐานนะครับ ต่อจากนั้นครับวัตถุอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็จะเป็นวัตถุพื้นฐานเช่นเดียวกันก็จะเป็น Stair นะครับ Stair ก็จะเป็น บันไดพื้นฐานที่ตัว 3D Max มีให้เราใช้งานนะครับก็จะมี L type stair นะครับ Straight stair นะครับ Spiral stair U type stair นะครับเรามาดู L type stair ก่อนนะครับ ก็จะเป็นวัตถุพื้นฐานในงานสถาปัตยกรรมนะครับซึ่งก็จะเป็นบันได แบบง่ายๆนะครับ เรามาดู Straight stair นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ วัตถุในเชิงสถาปัตยกรรมนะครับที่เป็นแบบบันไดนะครับ Spiral stair นะครับ Spiral stair ก็จะเป็นบันไดเวียนนั่นเองนะครับใน กลุ่มของวัตถุ stair พื้นฐานนะครับ U-type stair นะครับ ในกลุ่มของ Stair พื้นฐานนะครับที่ตัว 3D Max มีให้เราใช้งานในทางด้านสถาปัตยกรรม นอกจากนี้ครับในส่วนของแถบ Geometry นะครับก็ยังมีกลุ่มของวัตถุที่เป็นหน้าต่างพื้นฐานนะครับก็คือ Windows นะครับ ก็จะมี A-Wing นะครับ แบบ Fixed นะครับแบบ Projected นะครับแบบ Casement Bread Sliding นะครับเราลองมาสร้างดูสัก จะเป็นหน้าต่างพื้นฐานแบบ A-Wing นะครับ หน้าต่างแบบบาน Sliding นะครับ 3D Max ก็เตรียมให้เราใช้งานพื้นฐานนะครับ นี่ก็จะเป็นวัตถุพื้นฐานอีกกลุ่มหนึ่งที่จะอยู่ใน Geometry นะครับ Windows และอีกกลุ่มหนึ่งที่จะทำการแนะนำนะครับในเชิงสถาปัตยกรรมก็คือ AEC X10 นะครับ AEC X10 ก็จะมีในส่วนของ การสร้างต้นไม้พื้นฐานนะครับในตัว 3D Max นะครับ ยกตัวอย่างเช่นยูคานะครับ เราสามารถที่จะสร้างต้นไม้พื้นฐานนะครับในตัว 3D ซึ่ง 3D Max ก็เตรียมต้นไม้พื้นฐานไว้นะครับประมาณ 10 กว่าแบบ สร้างกำแพงพื้นฐานนะครับก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับใน Object Type Wall นะครับ กลุ่มของ Railing นะครับ Railing ก็จะเป็นรั้วพื้นฐานนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นวัตถุสำเร็จรูปนะครับเพื่องานสถาปัตยกรรมที่ตัว 3D Max มีเตรียมไว้ให้เราใช้งานนะครับพื้นฐานทั้งหมด 4 กลุ่มนะครับ Windows เป็นการสร้างหน้าต่างนะครับ AEC X10 ก็จะเป็นการสร้างในส่วนของต้นไม้รั้วแล้วก็กำแพงนะครับ Stair ก็จะเป็นการสร้างบันได และในส่วนของประตูครับก็จะเป็นกลุ่มของ Object Type ที่เป็น Door นั่นเองนะครับ นี่คือการแนะนำวัตถุนะครับพื้นฐานสำเร็จรูปเชิงสถาปัตยกรรมที่มีอยู่ใน 3D Max นะครับขอบคุณครับ